วันนี้ตอนแรกแล้วจะได้เห็นอะไรกันบ้างคะในตอนแรก
ค่ะ วันนี้เป็น first EP นะคะสำหรับ
มัน อ่า
HarmonySecret ค่ะดิวลับฉบับเล่นเล่
อืม
ก็เป็นซีรีส์ใหม่ของเชส2561ถามว่าวันนี้จะได้เห็นอะไร จะได้เห็นอย่างใจที่แฟนคลับอยากเห็น
อืม
<laughs> ก็คือจากความสำเร็จของ Affair นะคะ
ค่ะ
ก็มีกระแสเรียกร้องเยอะมากจากแฟนคลับที่อยากเห็นซีรีส์ของซอนญ่าลูกหมีกลับมาเจอลูกหมีซอนญ่า
อืม อืม
ขอโทษค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะเราก็เลยแบบจัดให้
อืม
ไม่ได้เลย
อืม
แล้วเราก็เลยแถมมาอีกคู่หนึ่งด้วยก็
สัญญาลูกหมี
อืม
คือ ลิลลี่กับเบลเล่ค่ะ
อืม การเลือกหยิบบทประพันธ์หรือว่า นิยายมาทำซีรีส์พี่ชอตดูจากอะไรเป็นหลัก
ชอบ
อืม
สนุกค่ะ ชอบสนุกนึกอยากทำ
อืม
คือเวลาเราอ่านหนังสือปุ๊บเราจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยเรื่องนี้เรามีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำหรือว่ามองเห็นภาพ
อืม อืม
ว่าอยากจะทำอะไร ซึ่งอันเนี้ยโจทย์แรกเริ่มก็คือโจทย์ที่มาจากตัวของลูกหมีซอนญ่า
ค่ะ
งั้นก็เลยพอเอาเข้าเป็นสารตั้งต้น เวลาอ่านก็ต้องนึกถึงตัวเขาอะค่ะ ว่าถ้าเกิดเรื่องนี้ปุ๊บเราจะรู้สึกว่าถ้าเกิดเขามารับบทเป็นตัวละครตัวนี้ตัวนี้นั้น
อืม
เราเห็นภาพมันเป็นยังไงแล้วมันโอเคไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็เรื่องราวสนุกสนาน มีจุดอะไรคือตามสไตล์ของเชนนะคะ ก็อาจจะต้องแอบมีความดราม่าหน่อยหรือว่ามีเนื้อมีหนังหน่อยอะ
อืม
<laughs>
อืม
คือมีเนื้อหามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ได้เป็นแบบว่า มันก็จะไม่เป็นซีรีส์ที่แบบเบาหวิวซะทีเดียว หรือเป็นแบบว่าเป็น
อืม
love ซะทีเดียว แต่ว่ามันจะต้องมีความเข้มข้นของเนื้อหาอยู่ด้วย เพราะว่าเราก็อยากให้นักแสดงของเราได้แสดงความสามารถในหลาย ๆ แง่มุมด้วย
อืมกดดันไหมคะตั้งแต่ Affair มาจนเป็นเรื่องนี้
กดดันไหมคะ กดดันไหมคะ
ไม่หรอกครับ
ค่ะ
พี่ผู้พี่ทำงานกันมาปกติเนาะเพราะฉะนั้นในทุกๆการเริ่มต้นทำงานซีรีส์เรื่องใหม่มันคือ
ค่ะ
ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่หมดอยู่แล้วครับรวมไปถึงตัวนักแสดงเองก็เหมือนกันต้องเริ่ม
อืม
จับ character ใหม่ทำการบ้านใหม่ตีความใหม่
อืม
ครับ
อืมอืมอืมค่ะแต่ละคนเป็นไงกันบ้างคะพี่เอ
แต่ละคนเป็นไงกันบ้าง
ถามพี่
อืม
ถามพี่ใช่ไหม
ใช่
แต่ละคนเป็นไงกันบ้าง สวยครับ
การกลับมาค่ะ
<laughs> เลือกก่อนเพราะความสวยก่อน
สวยขึ้น
อืม
สวยละผ่านละคราวนี้เก่งไหมก็เก่งนะเก่งขึ้นด้วย
อืม
ครับทำการบ้านกันหนักมากครับ
อืม
ก็ถ้าใครได้ติดตามก็จะเห็นว่าอย่างลูกหมีซอนญ่าเองก็จะต้องมีไปฝึกบุคลิกภาพเพราะว่า
ค่ะ
ตัว character ของคุณไอกับคุณเมย์ในเรื่องนี้จะค่อนข้างมีการเติบโตมา
อืม
ในครอบครัวอีกแบบหนึ่ง
อืม
แล้วก็ ซึ่งต่างกับชีวิตของเขาสองคนอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยจะต้องไปฝึกบุคลิกภาพกันเพื่อเรียนรู้การใช้ชีวิตการวางตัวหรือแม้กระทั่งแบบจริงๆน้องก็ไม่ใช่นักธุรกิจ
ค่ะ
แต่เมื่อในตัวละครจะต้องเป็นทายาทนักธุรกิจที่จะต้องมาแบบรับผิดชอบแบบ
อยากพูดอ่า อืม
ในธุรกิจเป็นพันๆล้านอะไรเงี้ยครับเพราะนั้นเนี่ย mindset วิธีการคิดอ่านต่างๆมันก็ต้องเปลี่ยนไปก็ต้องเวิร์กช็อปทั้งการแสดงด้วยบุคลิกภาพด้วยก็ถือว่าเป็นงานหนักของคู่นี้ครับ
อืม อืม
ส่วนคู่นี้ก็ต้องบอกว่าก็ใหม่กับการที่จะต้องมาเป็น partner กัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็จริงๆในเส้นเรื่องของทั้งลิลลี่แล้วก็เบลเล่เองเนี่ย เรียกว่าเป็นเลขาเป็นผู้ช่วยที่จะต้องคอย support แต่เขาก็จะมีเส้นเรื่องของเขาที่น่าติดตามอีกคู่หนึ่ง
ค่ะ อืม
ซึ่งอันเนี้ยอยากให้แบบรอดูก็จะเป็นเคมีใหม่ๆอีกคู่หนึ่งครับ
อืม อืม
ค่ะซึ่งนอกเหนือไปจากการทำการบ้านในเรื่องของเวิร์กช็อปการแสดงไป เรียนในเรื่องของบุคลิกภาพแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ที่ค่อนข้างหนักหนาอีกอันนึงก็คงเป็นเรื่องของมีเพลง
ค่ะ อืม
ในเรื่องนี้ด้วยค่ะมีเพลงใหม่ๆแล้วก็ซ้อมร้องซ้อมเต้นซ้อมโชว์ซ้อม อะไรทำอะไรกันหนักหนามากค่ะ
อืม
เพื่อวันนี้แหละ
อ่า
<laughs> เพื่อวันนี้เลยเดี๋ยวได้ชม
แต่ละคนอ่า แต่ละคนเป็นไงกันบ้างคะตั้งแต่ถ่ายทำมาจนวันนี้จะ
ค่ะ
first EP ละ
ก็มีรู้สึกว่าจริงๆเรื่องนี้เป็นโอกาสใหม่แล้วมีรู้สึกว่าตอนที่หมีเล่นแล้วตอนที่เปรียบเทียบกับ
อืม
Affair ละกันค่ะคือหมีรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งที่คิดว่าแฟนๆเห็นแล้วคนดูเห็นจะเห็นความแตกต่าง
ค่ะ อืม
ระหว่างตัวหมอวันกับตัวคุณไอมากๆเลยก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่ง
อืม
character ที่คนดูอาจจะแบบรู้สึกว่าว้าวว่าเออจริงๆแล้วอ่ะเราเล่นอีกบทบาทหนึ่งได้ แ
ใช่ค่ะ
อืม
ล้วก็มีความจริงๆภูมิใจในตัวเองนะเพราะว่าจากที่หมีอะตอนแรกคือเป็นคนที่แบบค่อนข้างแบบไม่ค่อยเรียบร้อยในการเดินการพูดอะเหมือนตัวคุณไออะสอนให้เรามีความนิ่งมากขึ้นสุขุมมากขึ้นแล้วก็การใช้คำพูดอะไรให้มันฉะฉานมากขึ้นก็เลยเหมือนเป็นความโชคดีว่าอ๋อมันก็คือเหมือนเปลี่ยน
อืม อืม
บุคลิกภาพของเราไปด้วยค่ะ
อืมอืม
ใช่ค่ะคือนอกจากต่างจากเรื่องเก่าแล้วก็รู้สึกว่ามันต่างจากเรา
เออตัว
ตัวจริงของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแฟนๆก็จะได้เห็นความแตกต่างชัดเจนว่าเรา work อะไรกับบทมากขึ้นขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
โดยรวมสนุกดีค่ะทั้งถ่ายซีรีส์ทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือชอบค่ะชอบ
อืม
มีเพลงหลายเพลงเลยค่ะวันนี้ทุกคนก็จะได้ฟังกันมี2เพลงที่ปล่อยไปแล้วแล้วก็มีอีก2เพลงที่เป็น Secret อยู่ค่ะ
อ่า
ใช่
ฝั่งนี้ค่ะของคนเรา
นะคะ
อ๋อ
เชิญค่ะ
พี่ก่อนนะ
อืม
โอเคค่ะสำหรับตัวหนูนะคะคือมันเป็นทุกอย่างใหม่หมดเลยเพราะว่านี่จะเป็นซีรีส์ยูริเรื่องแรกด้วย
หนึ่งเรา
อืม
ของคู่เรานะคะแล้วก็มีการปรับเรียนอะไรกันเยอะมากๆด้วยทั้งแบบตัวหนูที่เหมือนจะเป็นกึ่งกึ่งบอดี้การ์ดปกป้อง คุณเมวิกาค่ะก็ต้องไปเรียนตรงนี้ด้วย
อืม
อืม
ค่ะหนูก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าปกติเราจะเห็นแค่หลังมอนิเตอร์ว่าพวกเราเล่นกันยังไงยังไม่ได้ดูแบบว่า
อือฮึ
EP 1มันจะเป็นยังไงก็เลยอยากดูแล้วว่ามันจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
อืม ความท้าทายของเรื่องนี้ของแต่ละคนมันอยู่ที่ตรงไหน
อืมก็หนึ่งเลยคือเรื่องธุรกิจ
อือฮึ
รู้สึกว่าธุรกิจเป็นเรื่องไกลตัวเนาะสำหรับพวกหนูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็อาจจะรู้คร่าวๆแต่ว่าเราไม่รู้ถึง
อืม
detail ว่าแบบนักธุรกิจพันล้านเนี่ยเขาหมื่นล้านอ่ะเขาแบบเขาใช้ชีวิตกันยังไง
หมื่นล้านเลยนะ
เออ
แล้วแบบบางทีศัพท์ธุรกิจอย่างนี้เราก็ต้องไปทำการบ้านว่าแบบ
อืม
อันนี้แปลว่าอะไรหรือว่าการมีหุ้นมีสัมปทานคืออะไรก็คือต้องเข้าใจกับบทก่อนถึงจะพูดออกไปโดยที่แบบมีความหมายได้ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ของซาก็คือเรื่องธุรกิจเหมือนกันค่ะแต่หลักๆจะเป็นเรื่องการทำบุคลิกภาพให้มันดูเป็นผู้นำคนนะคะ
อืม
อืม
ในวัยที่แบบวัยแบบ20ปลายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
อืม
รู้สึกว่าเออตอนแรกเรายังดูเป็นลูกน้องเขาอยู่ <laughs> นิดนึงก็พออยู่ไปเรื่อยๆก็จะเริ่มเข้าใจว่าโอเคท่วงท่าการเดินทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ส่งให้เราดูเป็น
อืม
บอสอืม
ผู้นำใช่ค่ะเป็นผู้นำแล้วก็คำศัพท์ธุรกิจบางคำหนูยังไม่ค่อยเข้าใจก็ไปลองหาดูว่าเออมันคืออะไรแล้วถ้าเราพูดแล้วเราไม่เข้าใจมันก็จะแปลกๆค่ะ ก็รู้สึกว่าเออพอไปเราเข้าใจความหมายเวลาพูดมันก็จะ
อืม
อืม
มี meaning อะค่ะ
อืม
ใช่
ของคุณเราอะค่ะ
ความแปลกใหม่
อืม
อ๋อความยากของ
คืออะไรคะ
character หนูคือเรื่องของอดีตของตัวละครนี้ค่ะมันจะมีความรุนแรงซึ่งมันแบบต่างจากชีวิตของหนูมากหนูก็เลยได้ทำ
อ่า อือหือ
อืม
การบ้านพอเยอะสมควรค่ะ
อืม
ค่ะของหนูก็ด้วยความที่ตัวละครมันไม่ค่อยพูดมันก็เลยสื่อสารกับคนดูค่อนข้างยากค่ะแบบมีอะไรก็เก็บไว้ข้างในหมดเลย
อืม
ใช่ค่ะก็ต้องเรียนเรื่องการแสดงสีหน้าค่ะ
อืม
อืม เรื่องนี้จะต้องมาเหมือนเป็นงานการตกหลุมรักที่เราเป็นธุรกิจ เราจะต้องมาแย่งสัมปทานกันมันความสนุกตรงนี้มันจะอยู่ตรงไหนเส้นเรื่องมันจะอะไรยังไงครับ
อืม
คือเป็นรักระหว่างรบค่ะ
อืม
อืม
<laughs> อารมณ์แบบนั้นเนาะเป็น
ใช่ค่ะ
อืม
โรเมโอจูเลียตเป็นรักระหว่างรบเป็นความรักที่มันเหมือนจะเป็นไปไม่ได้
อ่า
อืม
อืม
รักคนที่ไม่ควรรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นทางถนัดของพวกเราอยู่
อืม
แล้วก็ต้องเป็นรักที่ต้องปกปิด
<laughs> ซึ่ง
ถูกต้อง
อ่
ใช่
ค่ะ
ใช่
า
ความลับค่ะ
อืม
ความรักที่บอกใครไม่ได้ซึ่งทั้งสองคู่อ่ะเขาก็มีโจทย์ที่ต่างกัน
ค่ะ
อย่างคู่นี้เขาจะเป็นธุรกิจที่แบบเป็นบริษัทคู่แข่งกันเงี้ยตระกูลคู่แข่งกันแล้วก็ต้องมาดีลงานอันนึงเราก็ต้องเอาชนะกันแต่ในขณะเดียวกันลับๆก็คือหลงรักกัน
อืม อือหือ
อืม
อืม
อันเนี้ยส่วนคู่นี้เป็นผู้ช่วยเป็นเลขาก็รักเจ้านายมากเราต้อง support ทุกอย่าง
อืม
ถ้าเขารักกันไม่ได้อีกคู่นี้ก็รักกันไม่ได้
อืม
<laughs> อย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้แบบมันเป็นความรักที่มันคงจะต้องมีอะไรที่ต้องใช้ความพยายามกันเยอะอยู่ค่ะ
อืม อืม เห็นบอกว่า EP แรกก็จะแซ่บเลยจะนี่เลยยังไงบ้างคะ
แซ่บเลยไหมคะ
ใครบอกน้อง ใครบอกน้อง ก็จริงๆแล้วก็มีเสิร์ฟ
อืม
ในวันนี้ก็มีเสิร์ฟให้ได้เห็นแล้วครับ
อือฮึ
ก็อาจจะเห็น spot ตัวอย่างไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นของ
อือฮึ
EP 1อะนะครับ ก็มีแน่ ก็เดี๋ยวรอชมในโรงหนัง
อืม
นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วซีรีส์เนาะความยาวทั้งหมด 8 EP อะครับ การดำเนินเรื่องมันจะค่อยๆดำเนินไปอยู่แล้ว
อือฮึ
พี่ว่าจริง ๆ วันนี้ เท่าที่พี่สัมผัสคนดูของเราคงไม่ได้เฝ้ารอแต่ ฉากที่เราใช้คำว่าแซบอย่างเดียว
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วพี่ว่าคนดูวันนี้เขาเก่งและเขาฉลาดขึ้นกับการตีความแล้วก็การติดตามเนื้อหา
อืมใช่ค่ะ
ไปพร้อมๆกับตัวละคร นั่นคือความสนุกและเป็นอรรถรสของการดูซีรีส์เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
EP 1ในวันนี้
อืม
มันจะเป็น สิ่งที่จะเปิดก็คือเปิดให้เห็นความสัมพันธ์ที่มาที่ไปของตัวละครแต่ละตัว
อือฮึ
รวมไปถึง
อืม
mission ของเขา
อืม
และแน่นอนมันเริ่มเปิดดีลกัน
อือฮึ
แล้ว
อ่า
อืม
นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน EP 1ครับ
ก็ไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่อะค่ะ
อ่า
เปิดมาสิ่งแรกก็
ก็
<laughs> เราติดตามนะคะ
เราติดตาม
น่าติดตาม
ครับ
อ่ะ ให้แต่ละคนฝากตัวละครกับแฟนๆหน่อยตั้งแต่วันนี้จนถึงไปจนถึง EP 8
อืม
แฟนๆจะ
อืม
ภาพรวม
ได้เห็นเรียนรู้ตัวละครอะไรกับตัวละครเราบ้างแต่ละคน
อืมโอเคค่ะก็สำหรับตัวไอวารินนะคะคือจริงๆถ้าไล่ดูตั้งแต่
อืม
EP 1จนถึง EP 8อะมีว่ามันจะค่อยๆเฉลยอะไรบางอย่างให้คนดูเห็นว่าเออจริงๆผู้หญิงคนเนี้ยมีความเก่งมีความฉลาดมีความฉาดฉานในตัวเองมากแต่ว่าเขาจะมี
อืม
background ของเขาที่เขาไม่สามารถแสดงความรู้สึกออกไปได้ว่าเขาคิดอะไรอยู่มัน
อืม
เป็นความกดดันในตัวละครของเขาซึ่งมันทำให้คนดูลุ้นไปกับเขาว่าแบบเฮ้ยคือจริงๆสิ่งที่เขาตั้งใจทำมาแล้วก็ประสบความสำเร็จมาทั้งชีวิตอะเรื่องเนี้ยมันจะทำให้เขาประสบความสำเร็จหรือเปล่าในเรื่องความรัก
ใช่ค่ะส่วนเมวิกาก็เหมือนกันค่ะเรื่องธุรกิจก็ต้องเอาใจช่วยเขาว่า
อืม
อืม
สุดท้ายแล้วคือดีลธุรกิจเนี่ย จะล่มไหมเพราะว่าเรื่องเขาแอบรักกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
ค่ะแล้วก็มันมีการหาคำตอบเรื่องตัวเมวิกาด้วยว่าเขาลึกๆแล้วเขาชอบผู้ชายหรือเปล่าหรือว่าชอบผู้หญิงตั้งแต่ตอนไหนอะไรเงี้ยค่ะมัน
อืม
จะเป็นไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ค่ะก็ฝากตัวละครจีด้วยนะคะถึงจะไม่ค่อยพูดแต่ว่ามีหลากหลายอารมณ์มากๆเลยค่ะใช่แล้วก็ต้องดูว่าเส้นทางความรักแล้วก็การปกป้องของคุณเมย์อะ จะเป็นยังไงบ้าง
อืม
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ตัวละคร ของแยมนะคะ ก็จะต้องรอดูว่าได้มาเป็นเลขาของคุณไอได้ยังไงแล้วทำไมถึงภักดีต่อคุณไอมากๆค่ะ
อืม
อืม
อืม สุดท้ายนี้ให้พี่ชอตกับพี่เอ็กซ์ฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ครับก็เป็นซีรีส์ Girl Love เรื่องที่ 2 ครับของ Change 2561 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พี่รู้สึกว่าเราได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอีกแล้ว แล้วก็เป็นความท้าทายของนักแสดงทุกๆคนด้วย ซึ่งพี่คิดว่า มันเป็น challenge นะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่ มันน่าตื่นเต้นมากกับการที่เขาว่า เขาจะทำได้หรือทำไม่ได้
อืม
ทำได้หรือไม่ได้ในที่นี้ก็คือทำให้คนดูเชื่อครับ
อืม
เชื่อว่าเขาเป็นตัวละครนั้นจริงๆนะครับก็พี่ว่าเส้นเรื่องมันสนุกมากอยู่แล้วอ่ะมันมีอะไรให้น่าติดตามที่เหลือก็อยู่ที่ว่า ตามไปดูกัน
อืม
แล้วก็ช่วยๆกันเชียร์ถ้าชอบก็ช่วยๆกันเชียร์กันแล้วกันนะครับทุกวันศุกร์ครับ เอ้ยโทษขอโทษครับทุกวันเสาร์
กับคุณสาว
เออมันมีสองเส้น <laughs> อ่ะงั้นให้ลูกหมีฝากละกันเอาโยนเลย
โอเคค่ะโอเคอะโยนเลยโอเคหนูขายของเลยนะกันแล้วกันนะคะก็ทุกวันเสาร์นะคะทางช่องวัน
อ่ะ
สี่ทุ่มครึ่ง นะคะ
ค่ะ แล้วก็สามารถรับชมออนไลน์นะคะเวอร์ชัน uncut ได้ที่ iQIYI หรือว่า iq.com ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
อืม
นอกเหนือไปจากเรื่องของตัวซีรีส์แล้วอะค่ะ โปรเจกต์ของ Change Original
อืม
ก็ยังมีความตื่นเต้นมีความลุ้นในเรื่องของการที่เราได้สร้างเด็กๆใหม่ๆ
อืม
ขึ้นมาด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็มาติดตามดู journey ของเด็กผู้หญิงเหล่านี้ด้วยแล้วกันว่าจากวันเริ่มต้นที่เขาเริ่มต้นมาจนกระทั่งมา
ค่ะ
ถึงซีรีส์เรื่องใหม่แล้ว จะเป็นยังไงจะประสบความสำเร็จ ต่อๆกันไปเหมือนกับที่ผ่านมาเรื่องแรกของเขาหรือเปล่าก็มาฝากเอาใจช่วยกันด้วยแล้วกันนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ